สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สอง นะครับ ที่เราจะว่ากันถึงเรื่องราวของบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ครับ รถใหม่ รถไฮไลท์ รถไฟฟ้าที่มาเปิดตัวในงานนี้ยังมีอีกมากมายนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลังโฆษณาครับ รับชมเรื่องราวของ Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ต่อกันเลยครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
สร้างประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
Mitsubishi Emotion ผสานการทำงานเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ เปลี่ยนความรู้สึกที่เคยเชื่อ สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
ถ้าสัญญาณถูกจำกัดจากฟิล์มติดรถยนต์
It's time to change.
ปลดปล่อยข้อจำกัดด้วยลามิน่า Digital Boost เทคโนโลยีฟิล์มกรองแสงกันร้อนกัน ยู วี Boost ชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกดิจิทัล
Lamina Digital Boost. Boost up your life. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
สนับสนุนโดยบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ Mazda Ford Porsche Thailand by เอ เอ เอส Group บี วาย ดี Reve Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส New Mitsubishi Xpander เอช อี วี และ Xpander Cross เอช อี วี
ท่านผู้ชมครับ Mitsubishi Motor นะครับ เปิดตัวรถรุ่นใหม่กับ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ครับ Mitsubishi ได้นำตัวของเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะ ที่อยู่ในของไททันโฉมปัจจุบันเนี่ยแหละ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สองจุดสี่ ตัวนี้ก็เอามาใส่เป็นที่เรียบร้อยสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดสำหรับตัวระบบขับเคลื่อน Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู ก็ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อย ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ Elite Edition พร้อมกับ สี่ โหมดการขับขี่ด้วยกันนะครับ สี่ โหมดการขับขี่ที่ว่าเป็นเรื่องของการลุยต่างๆ กระจังหน้ามีการปรับปรุงใหม่นะครับ มีการใส่สีดำเข้ามานะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีดำ และอีกหนึ่งรุ่นที่ชูเป็นไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือ Mitsubishi Xpander ทั้ง Xpander เอช อี วี และ Xpander Cross เอช อี วี ครับสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้ามีพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า และแบตเตอรี่ตอบสนองต่อแรงบิด สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร พร้อมกับ เจ็ด โหมดการขับขี่ ซึ่งชูเทคโนโลยีในส่วนของ Active Yaw Control นะครับ ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อย ทางลุยทางเรียบไปได้สบายๆ การที่เอาตัวของขุมพลังไฮบริดเข้ามาแทนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ช่วยให้ประหยัดได้อีกด้วยครับท่านผู้ชมครับ แฟนๆไททันต้องชอบนะ และยิ่งเป็นในสายของชอบการผจญภัยหรือแคมปิ้งด้วยนะครับ คันนี้ตอบโจทย์เลย Mitsubishi Triton Single Cab โฟร์ Wheel Drive คันนี้นะครับ ได้รับการตกแต่งใหม่ครับ ในรูปแบบของเป็นรถ service แล้วก็ในรูปแบบของรถแคมปิ้งที่มีเต็นท์นอนนะครับ ตั้งไว้อยู่ด้านบน จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับตัวกระบะหลังของไททันในรุ่นนี้นะครับ มีความใหญ่เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นในการติดตั้งวัสดุเหล่านี้เข้าไปเนี่ยสะดวกสบายเลยครับ พื้นที่เหลือๆครับ และด้านหลังผมนะครับ Mitsubishi Triton ที่ปรับปรุง Modify เพิ่มเข้ามา แล้วก็พร้อมจะไปสู้ศึกในการแข่งขัน Asia Cross Country ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ได้เห็นแน่ๆครับ ทีนี้ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ Mitsubishi ในงานนี้นะครับ เลือกรับนะ ตัวดอกเบี้ยค่อนข้างจะต่ำ และสำหรับ Mitsubishi Xpander เอช อี วี และ Mitsubishi Xpander Cross เอช อี วี นั้นเป็นราคาพิเศษครับ หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ สนใจรถรุ่นไหนของ Mitsubishi นะครับ เข้ามาดูได้ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า รวมถึงมีรถทดลองขับให้เทสด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับมาอยู่ในบูธของ Porsche ครับ Porsche มีเปิดรุ่นใหม่ สอง รุ่นนะครับกับ ไนน์ อีเลฟเว่น รายละเอียดจะเป็นเช่นไรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้องปาล์มผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์ Porsche Thailand จะมาให้ข้อมูลกับเรา น้องปาล์มสวัสดีครับ สีสันจี๊ดจ๊าดมากเลย
สวัสดีค่ะ ให้เข้ากับคอนเซปต์ของงานค่ะ The Mobility of Joyful Experience
และที่บอกว่าไอ้สีจี๊ดจ๊าดสีเหลืองคันนี้เป็นท็อปสุดของเครื่องยนต์ที่ไม่ใช่เทอร์โบ
ใช่ค่ะ
รวมถึงก็ท็อปสุดของเครื่องยนต์เทอร์โบในรหัส ไนน์ อีเลฟเว่น มาด้วย
ใช่ต้อง
เป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่างานนี้นะคะก็ Porsche ประเทศไทยโดย เอ เอส Group นะคะ เราก็ได้มาร่วมงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า นี้ พร้อมกับขนทัพยนตกรรม Porsche ครบครันทุกรุ่นมาจัดแสดงในงาน แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นเราใช้โอกาสนี้นะคะ ในการเปิดตัวด้านหลังนี้เลยค่ะ
ครับผม
เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ แล้วก็จัดแสดงโชว์ควบคู่กับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S Cabriolet ต้องบอกว่า สอง รุ่นนี้เป็นตัวแทนของความ High Class Top Class ของตระกูล Iconic เก้าหนึ่งหนึ่ง ในฝั่งของเครื่องยนต์
อืม
เอ็น เอ แล้วก็เครื่องยนต์เทอร์โบค่ะ ก็นอกจากตัวท็อปด้านหลังแล้วนะคะ เราก็ยังมี เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นอื่นๆ มาจัดแสดงด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี เจ็ดหนึ่งแปด Cayman รุ่นพิเศษคือ Style Edition ค่ะ พร้อมกันนี้ก็ยังมีรถ saloon ที่เป็น e-Hybrid อย่าง Panamera นะคะ
ครับผม
แล้วก็รถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าง Taycan แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือ เอส ยู วี ที่เป็น Popular หรือรถที่ขายดีของ Porsche นั่นก็คือ Cayenne และ Macan มาด้วยค่ะ ก็ทาง Porsche ประเทศไทยนะคะ อยากสนับสนุนถึงเรื่องของการขับขี่ด้วยเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือว่ารักโลกและใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับผม
ท่านที่ออกรถ Porsche Taycan กับ Porsche Panamera e-Hybrid ก็จะสามารถรับ Credit Voucher นะคะ เป็น Charging Credit Voucher ก็คือบัตรชาร์จไฟนะคะ อย่างของ Panamera เนี่ยก็รับไปเลยมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท อย่างของ Taycan ก็คือ สองหมื่น บาทนะคะ สามารถที่จะสนุกสนานขับขี่รถยนต์ไฟฟ้าได้ในแบบไม่ต้องเสียค่าไฟ เพราะว่าเราไปไหนจริงๆ Porsche เองนะคะ เราก็ได้วางแผนในเรื่องของ Porsche e-Charging Station หลากหลายที่ไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้า หรือตามโรงแรมที่พักต่างๆ พร้อมกับทั้งตามถนนไฮเวย์แล้วก็ co กับทาง Shell Recharge นะคะ ก็ที่จะสามารถเอาบัตรของเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะคะ หลาย ๆ ที่ก็ชาร์จได้ฟรี แต่ของ Shell เนี่ยก็ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกับค่าชาร์จไฟ ต้องกระซิบบอกอย่างนี้นะคะว่าเราเนี่ยมีแคมเปญและมีข้อเสนอพิเศษที่อยากให้ทุก ๆ ท่านนะคะ ที่กำลังสนใจอยากเป็นเจ้าของรถยนต์ Porsche หรือว่ากำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะเอารุ่นไหนดีนะคะ อยากให้เข้ามาคุยกับที่ปรึกษาทางการขายของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เก้าหนึ่งหนึ่ง Panamera แล้วก็ Taycan รับรองว่าท่านจะได้ข้อเสนอพิเศษที่ไม่เคยได้รับมาก่อนกับเรานะคะ แต่ก็อยากให้เข้ามาพูดคุยกันค่ะ
น่าสนใจนะครับ Porsche ในปีนี้ ขอบคุณน้องปามากๆนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เผยโฉมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ Isuzu D-Max อี วี Concept นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ยุทธนะครับ จิรยุทธอดิเทพนรางกูล ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปตีเพชร Isuzu Sales จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์ Isuzu ที่มาจัดแสดงในงานครั้งนี้ พี่ยุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจุ๊บครับ
พี่ยุทธครับ
ครับ
ปีนี้ Isuzu เผยโฉมต่อสาธารณชนครั้งแรกกับกระบะไฟฟ้า
ครับ ครับ ใช่ครับ วันนี้ก็มาเปิดตัวกันที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็อยากเรียนผู้ชมว่าครั้งนี้เรามีรถที่เป็นรถเพื่อการพาณิชย์ที่เป็น แอล ซี วี แล้วก็ ซี วี นะครับ ซึ่งปกติแล้วจะมีแต่รถเล็ก วันนี้มีรถบรรทุกขนาดกลางมาจอดโชว์ด้วย ก็เป็น อี วี ทั้งสองคัน ถ้าเป็น Isuzu D-Max ครับ นี่คือ D-Max อี วี Concept
ครับผม
ก็หมายความว่ารถยนต์คันนี้นั้นวันข้างหน้าก็จะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิต แล้วก็ส่งออกไปที่ประเทศที่ต้องการรถยนต์แบบนี้นะครับ รถยนต์คันนี้นั้นก็จะพัฒนาหลาย ๆ อย่าง แล้วก็คุณสมบัติที่ต้องการมีครบหมด ก็อยากเรียนนี้ครับว่ามอเตอร์คันนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบคู่นะครับ มีมอเตอร์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบ full time four wheel ในขณะเดียวกันกำลังรวมสูงสุด
ครับ
แล้วก็ในส่วนของแรงบิดสูงสุดนั้นตอบโจทย์การใช้งาน ทีนี้รถบรรทุกเนี่ยนะครับก็มีการเปิดตัวไปแล้วเช่นกันเมื่อมีนาคม สองห้าหกหก ที่ประเทศญี่ปุ่น เปิดตัวครั้งแรกในโลกเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในครั้งนั้นเนี่ยออกแบบรถบรรทุกก็คือต้องเน้นครับ ก็คือเขาใช้ชื่อโครงสร้างว่า iMac ก็คือต้องเน้นสมดุลภาพในการวางน้ำหนัก ก็คือเครื่องยนต์หายไปเกียร์หายไป มีมอเตอร์ มีอินเวอร์เตอร์และอื่นๆในขณะเดียวกันครับมีแบตเตอรี่แพ็ค แบตเตอรี่แพ็คนี่คือ ยี่สิบ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเนี่ยคือ ห้า ก้อนสูงสุด จะวาง สอง ก้อนก็ได้อะไรก็ได้ มาพร้อมๆกับพิยุทธอยากเรียกนะว่า fully เอ ดี เอ เอส เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงติดตั้งแบบรถทั้งคัน ก็อยากเน้นที่ว่า Isuzu ไม่ได้พยายามเน้นที่จะพัฒนาเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความเป็นกลางคาร์บอนอย่างเดียว
ครับผม
แต่ยังเน้นว่าจะต้องให้ในส่วนของความปลอดภัยนั้นมาสูงสุด แล้วก็วกกลับมาครับวันนี้ที่มอเตอร์โชว์โซนต่างๆมีทั้งหมด ห้า โซน มีโซนที่เป็นรถไฟฟ้า มีโซนที่เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ง ก็คือจะมาจากในส่วนของ Iron Bar และก็ ที เจ เอ็ม
แต่งดุเลยครับแต่ละคัน
มาใช่ครับมาในโซนของ Outdoor Lifestyle ก็จะมากับตัว Thule ของ Lamina Film
ครับผม
พร้อมๆกับจักรยาน Trek นะครับ ก็คือของบริษัท Pro Bike มาในโซนรถซิ่ง ก็คือจะมีสินค้าที่อยู่กับ m ิ X เป็น Profender จัดชุดช่วงล่างแบบเต็มๆ เบรกแบบเต็มๆเหมือนกันจาก Run Stop อันนี้คือครบหมด มี Space Cab ช่วงล่าง Explorer อย่างแรกสุดนะครับ ก็อยากเรียนว่าวันนี้ครับ อยากให้ท่านลองดูว่าถ้าเราจะจัด Finance เนี่ย ก็อยากให้ทุกท่านลองดูว่าการจัด Finance นั้นวันนี้ก็จะมีความชัดเจนที่มากขึ้น ก็อยากให้ท่านนั้นลองเตรียมตัวครับว่าเราจะต้องวางดาวเท่าไหร่ เราจะผ่อนกี่ปี และดอกเบี้ยวันนี้คือดอกเบี้ยพิเศษ
ครับผม
นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับช่วงงานมอเตอร์โชว์ครับ
ครับผม ท่านผู้ชมครับ ปีนี้ Leve Automotive ไม่ได้มาแค่ บี วาย ดี ยังมีรถในเครืออีกหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เติ้งเป็นผู้บริหารจาก Leve Automotive จะมาให้ข้อมูลกับเรา พี่เติ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาหลายแบรนด์เลยปีนี้
โอ้ มาครบครับ เพราะว่าภายใต้แบรนด์ บี วาย ดี อ่ะจะมีทั้งหมด
ฮะ
สี่ แบรนด์
ครับ
ก็ บี วาย ดี Denza อย่างว่างแล้วก็ตัวฟังเฉินเป่า คือปีนี้เอามาเพื่อตอบแทนในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนที่ดีจากทางลูกค้า
และครอบคลุมแทบทุก
นะครับ
segment เลยนะ
ทุก segment เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์ก็มีนะครับ
ปีนี้
เป็นที่แรกนะครับ นอกประเทศจีนนะครับที่เราได้มาโชว์นะครับ
ครับ
ก็คือถ้าใครสนใจมาดูซูเปอร์คาร์รถไฟฟ้าซูเปอร์คาร์นะครับ สามารถที่จะมาดู ยู ไนน์ ได้ Denza Premier นะครับ Premier ก็คือ สี่ ที่นั่งนะครับ ก็คือหรูมากนะครับ ข้างในเนี่ยเป็น First Class เลย แล้วก็มีอีกอันนึงเขาเรียกเป็นรุ่นเหมือนจะเป็น วี ไอ พี นะครับ ก็มี เจ็ด ที่นั่งนะครับตัวนั้นก็จะนำมาแสดงโชว์เช่นกันนะครับน้องเล็กอันนี้นะครับก็คือตัว
อืม ครับ สะดุดตามาก
Seagull
ครับผม
นะครับก็มีคนถามหาเยอะมากว่าเมื่อไหร่ Seagull จะเข้ามาเมื่อไหร่ Seagull จะเอามาโชว์ เราก็มาโชว์ให้เห็นตัวเป็นเลย ตัวนี้นะครับ Sealion ก็มานะครับ เพราะว่าตัว Sealion เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นตัว เอส ยู วี
ด้านหลังเราที่อัดแคมเปญโปรโมชั่นแน่น
ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย
ๆ เลยใช่ไหมฮะคันนี้
ใช่ ตัวนี้เป็นจริงๆเป็นตัวรุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ ก็ตัวภายในใหม่นะครับ หน้าจอนะครับก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวที่มันเป็น Multi Display ก็ สิบห้าจุดหก นิ้ว ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลดลงมาแสนห้านะครับ
อืม
จากตัวปี สองพันยี่สิบสาม
ครับ
แล้วปี สองพันยี่สิบสาม เราก็มีแคมเปญ
ลดอีก
สองแสนห้าหมื่น ตัว Seal เนี่ยก็ลดราคาเช่นกัน
นะฮะ
นะครับ มีแคมเปญพิเศษตัว Performance เนี่ยลดแสนหนึ่งตัวพรีเมียมลด ห้าหมื่น แล้วก็ถ้าตัวเป็น Dynamic ลดแสนสองหก Dolphin นะครับ เราก็ลดราคามากสุดคือ หกหมื่น บาทสำหรับตัว สี่เก้าศูนย์
อ่าฮะตัวล่าง
นะครับ Extended Range ตัวตัวบนนะครับ
อ่าโอเค ก็ครับผมครับ
สี่เก้าศูนย์ นะครับ ก็คือตัวนี้จะลดประมาณหกลด หกหมื่น บาทเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ สี่หนึ่งศูนย์ เนี่ยลดอยู่ สี่หมื่น บาท เป็น Special Price นะครับ แต่มีจำนวนจำกัดนะครับมีจำนวนจำกัดก็คือถ้าเป็น
อ๋อ
Dolphin จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คัน
ครับ
ถ้าเป็น Atto ทรี จะอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คัน เท่านั้นขายหมดแล้วหมดเลยสำหรับราคานี้ไม่มีแล้ว
ทีนี้ไอ้ที่ว่าเมื่อกี้ถ้าเข้ามาถ้าเข้ามาจองในงาน
เข้ามาจองในงาน
ได้อย่างที่พี่เติงว่า
ใช่ถูกต้อง
มีอะไรเติมให้เขาอีกไหม
แล้วก็มีในเรื่องของตอนนี้เราเป็นสปอนเซอร์ของตัว ยูฟ่า Euro
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในงานซื้ออาจองนะครับ แล้วก็รับรถนะครับ สามารถที่จะได้ gift set เป็นกระเป๋า gift set เลยนะครับ ในนั้นก็จะมี gift set มูลค่าหลายพันบาทเช่นกัน
อืม
แล้วสามารถที่จะชิง lucky draw นะครับ ชิงตั๋วไปดูรอบ final ที่ ประเทศเยอรมันเลย ขอให้ให้มาเลยนะครับ เพราะว่า บี วาย ดี เป็น official sponsor นะครับผมเชิญนะครับ
ครับผม
ลูกค้าทุกท่านนะครับที่เป็นแฟน บี วาย ดี หรือว่าอาจจะยัง สนใจในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมที่บูธเราได้นะครับ ตอนนี้เราเอารถทุกรุ่นที่มีทุกแบรนด์นะครับที่ บี วาย ดี เป็นเป็นคนผลิตนะครับ เอามาโชว์ที่บางกอก International Motor Show ครั้งนี้นะครับ เป็นอะไรที่พิเศษจริงๆนะครับ รถที่พิเศษพิเศษเนี่ยก็จะมาโชว์ที่นี่เท่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมบูธได้ รวมถึงเรามีแคมเปญสุดพิเศษให้เช่นกันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
ห้ามพลาดนะครับสำหรับคนที่สนใจรถไฟฟ้าจากเลเวลออโตโมทีฟขอบคุณมิเตอร์มากมากครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
สร้างประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
Sport Premium กับ Honda City อี เอช อี วี ใหม่ ภายในกว้าง สบาย อัตราเร่งแรง ประหยัดน้ำมันไปได้ไกลขึ้นอีก Honda City Turbo ใหม่ ขับสนุกทุกสเต็ป ปลอดภัยกับ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย แรงล้ำประหยัดครบคำตอบของวันนี้
ที่สุดคือ Max ที่เหลือก็แค่ใจ ใหม่ Yamaha X-Max Tech Max
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line.
สนับสนุนโดย ลามิน่า ยามาฮ่า บี อาร์ จี
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในบูธของ บี อาร์ จี Group นะครับผู้นำเข้าอิสระรายใหญ่ของเมืองไทย และที่ด้านข้างผม คุณสมศักดิ์ศรีรัตนประภาสนะครับเอ่อเป็นประธานกลุ่ม บี อาร์ จี Group ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆ ที่ บี อาร์ จี Group นำมาจัดแสดงในงานนี้ครับ สมศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ็ม แซด Speed เต็มไปหมดเลยครับผม
ปีนี้ ครับผม ครับปีนี้นะครับเเราก็ใช้คอนเซปต์ว่า Journey to the better experience
ครับผม
นะครับหมายถึงว่าให้ลูกค้าได้พบประสบการณ์ดีๆแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่เราทำธุรกิจมาถึง สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ร่วมมอเตอร์โชว์มาประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะฮะครั้งนี้ก็เป็นมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ครับ
ทีนี้ เอ็ม แซด Speed ที่ผมเห็นมาจัดแสดงหลากหลายรุ่นเลยใช่ไหมครับ ทั้งในเรื่องชุดแต่งในเรื่องของเออตัว
ครับ
Aero Part ต่างๆอยากให้คุณสมบัติสมศักดิ์เรียนนิดนึงครับว่ารายละเอียดต่างๆมีอะไรบ้างปีนี้ครับที่จัดแสดง
ครับ ครับผม สำหรับ Alphard นะครับแล้วก็ Toyota Voxy นะครับแล้วก็
ครับผม
Honda Step Wagon Prado นะฮะเราก็จะมี Body Kit ชุดภายในนะฮะเป็นเบาะเป็นสปริงนะครับแล้วก็เป็นตัวเพิ่มแรงม้าครับปีนี้เราก็ทุ่มเงินถึงสี่ล้านบาทนะครับแล้วก็แบ่งเป็นสาม step นะฮะอันที่หนึ่งคือซื้อรถแถมรถ
ว้าว
นะครับมูลค่า สามแสน อันที่สองก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสิบปีนะฮะ
อืม
อันที่สามก็มีจับ lucky draw ครับก็มีทองคำหนักหนึ่งบาทมี iPhone มีทีวี Samsung ห้าสิบห้า นิ้วอะไรเป็นต้นครับผม
ครับผม
สำหรับเราก็ประสบการณ์สี่สิบเจ็ดปีนะครับเรื่องบริการหลังการขายเรื่องของแถมนะฮะมีฟรีดอกเบี้ยฟรีดาวฟรีประกันภัย warranty สามปีหรือแสนโลครับ
สุดท้ายนี้ครับฝากคุณสมศักดิ์นะครับเกี่ยวกับลูกค้าที่กำลังจะเข้ามาดูผลิตภัณฑ์ของ บี อาร์ จี Group ในงานนี้ครับ
ครับผม ก็ถ้าเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มี โฟล์ค ไอ ดี Bus นะครับ แล้วก็มีโปโกะนะฮะ ครับผมอยากจะเพิ่มนิดนึงว่าเออสำหรับรถโฟล์คคาราเวล ที ซิก นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ไม่มีรถแล้วนะฮะเพอเราหามาได้ประมาณสิบคันก็อยากจะเชิญชวนครับผม
นอกจากสิบคันตรงนี้ก็จะมีการแคมเปญส่งเสริมการขายให้กับสิบคันนี้ด้วยถูกไหมฮะ
ถูกครับด้วยครับครับ
ก็ต้องฝากนะครับผู้สนใจเกี่ยวกับตัวของรถยนต์ในกลุ่มของ
ครับผม
บี อาร์ จี Group เข้ามาดูในงานนี้
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
นะครับ ครับผมขอบคุณคุณสมศักดิ์มากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธลามิน่านะครับ และด้านข้างผมครับ พี่จันนภาสายสมรครับ จะมาเล่าเรื่องราวของลามิน่าซึ่งไม่มีใครรู้ดีไปกว่าพี่จันนภาสายสมรแน่นอน ปีนี้ลามิน่าในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์มีอะไรบ้างครับพี่จันครับ
ก็เราคอนเซ็ปต์บูธของเรานะคะเป็น เอ ไอ Connect นะคะคือเชื่อมต่อโลกออนไลน์เข้ากับตัวเรา
ครับผม ครับผม
โดยที่ฟิล์มเนี่ยจะไม่มีการบล็อกสัญญาณอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของบูธแล้วก็สิ่งที่ใหม่นะคะในวันนี้ก็คือการเปิดตัวน้องลามิน
อืม ครับ
เป็นน้อง เอ ไอ ที่จะมาพูดคุยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มกรองแสงตอบปัญหาต่างๆนะน้องลามินพี่ว่าน่ารักมาก
น่ารักน่ารักครับ
ต่อไปไม่ควรคุยกับพี่นะคุยกับน้องลามินนะคะแล้วก็เปิดตัว New Ceramic Generation ใหม่นะคะเป็น Nano Ceramic ภายใต้ชื่อ Onyx นะคะซึ่งเราภูมิใจกับสินค้าตัวนี้มากเลย
ครับผม
เพราะว่ามันมากับฟังก์ชันต่างๆ มากมายที่น่าสนใจกับคนใช้รถค่ะ
เพราะทั้งในเรื่องการเชื่อมต่อในเรื่องการ connect สมาร์ทโฟนไม่ได้เป็น noise อะไรเลย
แน่นอนใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะก็คือฟิล์มทุกตัวที่อยู่ภายใต้คำว่า
ครับผม
Digital Boost ของ
ครับ
Lamina นะคะ
ครับ
ก็คือไม่รบกวนสัญญาณดิจิตอลนั้นเวลาเราใช้รถไม่ว่าจะเป็น smart car หรือ อี วี หรือ Hybrid ก็ตามเนี่ยบางทีมันอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ หรือบางท่านเอา basic เลยอะ Navigator ไม่หลงละอ่ะ Easy Pass ผ่านละนะแต่ยังต้องกันความร้อนแล้วก็รังสี ยู วี ได้อยู่นะทุเรศนี่สายแคมป์นี่ต้องมาเลยนะคะพี่ชอบมากเลยอย่างเจ้าเต็นท์ตัวเนี้ยนะคะพิเศษมากเลยคือเขามีความเบาแล้วพอติดตั้งไปกับบนรถนะคะมันจะยึดแน่นสบายแล้วก็เวลาขึ้นไปข้างบนนะคะการออกแบบที่นงที่นอนต่างๆเนี่ยนอนสบายให้ความแข็งแรงนะคะแล้วก็เท่มากตัวบันไดนะคะก็เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงมากนะคะนอกเหนือจากเจ้าเต็นท์ตัวนี้ค่ะก็มีอุปกรณ์จับจักรยานกล่องบรรทุกสัมภาระค่ะจุ๊บว่าเวลาบางทีลูกค้าใช้รถน่ารักน่ารักเนี่ยไปเที่ยว
อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ครับ
ไม่มีไม่พอใส่ของอ่าก็ต้องเอาของขึ้นบนหลังคาประกอบง่ายสุภาพสตรีก็ทำได้เองนะคะ
อ่าครับพี่ อ๋อ
จับใส่คานใส่อะไรเรียบร้อยก็เอากล่องใส่เข้าไปแล้วก็เอากระเป๋าไว้บนหลังคาได้ค่ะ
นี่คือแทบทุกไลฟ์สไตล์ของการ adventure แล้วนะครับ
ใช่ใช่ค่ะพี่ว่า
อืม
แคมปิ้งได้ยังเท่อะต้อง Thule นะเห็นโลโก้ก็เท่แล้วนะ
ครับผม ทีนี้ข้างในอยากให้พี่จันในเรื่องของเอ่อแคมเปญส่งเสริมการขายใครที่จะเอารถมาติดฟิล์มลามิน่าในงานนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็จัดโปรให้เต็มที่เลยนะคะงานมันจนจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะเราอยู่ที่ Challenger Hall หนึ่งถ้ามานะคะน้องจุ๊บเราก็จะมีในเรื่องของส่วนลดพิเศษเริ่มต้นที่
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้
บางรุ่นพิเศษกว่านั้นนะคะเรามีส่วนลดให้ถึง หกพัน บาทและมีของแถมให้ด้วย พิเศษสำหรับท่านที่มาจองในงานมอเตอร์โชว์ค่ะ
คือทุกวันนี้ซื้อฟิล์มที่ของแถมเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้คืออุตส่าห์มาแล้วว่าท่านอุตส่าห์มาดูฟิล์มเราแล้วต้องต้องมีอะไรพิเศษติดไม้ติดมือไปหน่อยนะคะเที่ยวสงกรานต์
ครับผม
happy เลยอ่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามรายการอยู่นะคะงานบางกอก International Motor Show จัดที่ Challenger Hall จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะสำหรับลามิน่าฟิล์มของเราเองก็อยู่ที่ Challenger Hall หนึ่งนะคะถ้าเกิดมาเดินชมเทคโนโลยีรถยนต์แล้วก็แวะมาเลือกฟิล์มกันได้ที่บูธของเราเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำต่างๆมากมายแล้วก็ส่วนลดพิเศษนะคะโปรพิเศษต่างๆรออยู่ที่นี่นะคะจะได้มีรถฟิล์มดีๆขับไปเที่ยวให้มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ขอบคุณพี่จันมากครับ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ห้ามพลาดครับ หน้าร้อนแบบนี้ฟิล์มดีๆต้องลามิน่าครับ
ทางยามาฮ่ามีความภูมิใจนะครับ ต้อนรับเข้าสู่บูธยามาฮ่าที่ให้ชื่อว่า Wave Premium Mobility World เป็นการนำเสนอนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่ทุกท่านจะได้เห็นครั้งแรกของโลกนอกประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเราภูมิใจมากว่าเรานำรถต้นแบบ สอง รุ่น ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็เป็นรูปธรรมแล้วนะครับ อันดับแรกให้ชื่อว่า e-Love เป็นรถยามาฮ่าที่สามารถทรงตัวด้วยตัวเอง เป็นการตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งหัดขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ต้องความช่วยเหลือแล้วก็มีความกังวลเรื่องความปลอดภัย อีกรายการหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ Motoroid ทู เป็นเวอร์ชันที่ สอง เราได้ใช้นวัตกรรม เอ ไอ นะครับมาใส่จัดเต็มในรถ Motoroid ทู นี้ โดยที่รถจักรยานยนต์เนี่ยสามารถจดจำเจ้าของได้ จดจำทั้งสรีระทั้งวิธีท่าขับขี่ที่เหมาะสมกับบุคคลนั้นๆนะฮะแล้วก็มี Active System หมายความว่ารถจักรยานยนต์ Motoroid นี้ทรงตัวด้วยตัวเอง นวัตกรรมต่างๆเหล่านี้จะถูกมาพัฒนาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่สังคมไทยในไม่ช้านะครับ อันดับต่อไปคือเรื่องของตอบกระแสเรื่องรถไฟฟ้านะครับ วันนี้เราก็มีโชว์ อี ศูนย์ หนึ่ง Nios และรถเสือภูเขานะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นการแสดงเห็นว่ายามาฮ่ามีความพร้อมที่ตอบโจทย์รถทุกกลุ่ม ทุกเพศทุกวัยนะครับ ส่วนรายการอื่นๆนะครับ ก็ปีนี้จะเป็นเรื่องของการขายรถที่พิเศษและมีพร้อมให้โชว์ในมอเตอร์โชว์เท่านั้น เริ่มต้นจากรถแฟชั่นอย่างรถ Fazzio นะครับ ซึ่งเป็นรถที่กลุ่มเป้าหมายอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี เราก็เห็นไลฟ์สไตล์ของคนกลุ่มนี้ชอบเกมกีฬา เราได้ร่วมทำ collaboration คือทำ limited edition ของ Fazzio และ Fila สองพันห้าร้อย คันนะฮะซึ่งเป็นการทำ limited edition ที่มีค่ามาก ตัวดับต่อมาคือรถ Yamaha พี จี วัน นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบการท่องเที่ยว ก็จะมีรถ limited edition สี่ร้อย คันเท่านั้น อีกรายการหนึ่งคือการเปิดตัวรถ Yamaha Exciter เป็นรถที่มีเกียร์นะครับ แล้วก็ มีอัตราเร่งแรงนะเปิดโฉมใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี ในราคาที่จับต้องได้ ไฮไลท์ที่สุดในวันนี้นะครับ ก็เป็นการเปิดตัวรถ Big Bike เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พี ซึ่งเป็นรถรุ่นที่มีเทคโนโลยีล่าสุดของ Yamaha เครื่องยนต์ใหม่ Crossplay Generation ที่ สาม แล้วนะครับ แล้วก็มี connectivity มี จี พี เอส นะครับ มีโช้ค มีเครื่องยนต์ มีโฉมรูปโฉมใหม่เลยทั้งคัน ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาดู การเฉลิมฉลอง หกสิบ ปีของ Yamaha ในบูธของเราเนี่ย มีการฉลองความสำเร็จของ Yamaha และพูดถึงอนาคตที่ Yamaha มีความเพียบพร้อมนะครับ ที่นำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาสร้างเสริมยานยนต์ในประเทศไทยให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับแบรนด์ใหม่ล่าสุดจากจีนนะกับ XPeng ด้านหลังผมเนี่ยเป็นรุ่น จี ซิก ครับ จี ซิก จะมี สอง รูปแบบเป็น Standard Range กับ Long Range นะครับ Standard Range เนี่ยระยะทางอยู่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วน Long Range นะครับทะลุไปนู่นเลยประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ซึ่ง Standard Range นะครับรับจองแล้วนะ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไม่เกินนี้ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบ เอส ยู วี รุ่นแรกที่ XPeng เข้ามาทำตลาดในไทยครับ ท่านผู้ชมครับ รับชมกันอย่างจุใจ สอง สัปดาห์ติด ๆ เลยนะครับ กับบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ครับ รถใหม่ป้ายแดง รถไฮไลท์จากค่ายต่างๆ รวมถึงรถไฟฟ้านะครับ ที่มาจากค่ายน้องใหม่มาแรงจากจีน หลังจากนี้เป็นต้นไปครับ ได้เห็นรถใหม่ๆเหล่านี้ รวมถึงรถไฟฟ้าแบรนด์ใหม่ๆ วิ่งกันเกลื่อนเมืองแน่นอนนะครับ งานนี้ครับยังมีจัดแสดงถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ ยังพอเหลือเวลาครับ รีบมารับชมที่ Impact Challenger เมืองทองธานีกันครับ และทั้งหมดครับเป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor ประจำสัปดาห์นี้นะครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางททบห้ากดห้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ